That
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงพิมพ์ชวนชิมนะคะ KAREN PEEM พาชิมนะคะ วันนี้มาทานอาหารไทยนะคะ มาดูกันนะคะว่าหน้าตาอาหารไทยเป็นไง ก็คือร้านที่พี่พิมพ์ทำงานนั่นเองนะคะอือหือ นี่ค่ะร้านที่ทำงานนะคะ สวยไหมอือหือ ตอนนี้เราก็ทานสลัดค่ะ ที่จริงมันก็มีกรุบกริบแต่คือพี่ไปเอาสลัดเพิ่มใส่ลงไป แล้วก็มาพร้อมกับ crispy roll นะคะอือหือเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะ ว่าพิมพ์ทานอะไรนะคะ อือหือ ก็ไม่มีอะไรค่ะ อยากกินผัดไทย ง่ายๆ คือว่าอยากกินผัดไทยดูเสื้อดูเสื้อ เสื้อแรงไหมอือหืออยากทานผัดไทยค่ะ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ scallop ค่ะ อืม เจอกัน crispy roll ที่นี่อร่อยมากค่ะ อืม ปริ่ม อืมค่ะ หน้าตาผัดไทยค่ะ น่าทานไหมคะ เป็น scallop ค่ะ แน่นสั่ง extra ด้วยค่ะ อือหือ มาเจอกันค่ะ จะโซยให้ดูค่ะ scallop ค่ะ อืม อร่อย หิวมากเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะไปเกาหลี แต่คิดอยากกินผัดไทย สุดยอด จิ้มกับซอสเผ็ดๆ อืม เห็นไหม น่าทานไหม โอเคค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน have good night หิวแล้วสิ
No test.